คำเตือนวิดีโอนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมการพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่ควรทำตามนะจ๊ะนะจ๊ะ
Rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump.
ก็สวัสดีกันด้วยนะฮะอยู่กับเฮียเป็ดจ้องแตกย้าบอีกแล้วนะครับผมนะ นี่ก็เจอหนึ่งเกมที่น่าสนใจอีกแล้วนะ Sugar Rush นะครับผมนะ ก็ ดูแล้วตัวคูณมันค่อนข้างเยอะเหลือเกินนะฮะโอ้โหถ้าเราได้ขนาดนี้น่าจะแจ็คพอต รางวัลสูงสุดคูณ 5,000 เลยนะ 5,000 เดิมพันเลยนะโอ้โห มาลองกันหน่อยดีกว่าครับเพื่อนๆมาดูรูปแบบเกมนี้กันนะฮะ โอ้โหนี่ก็มีคนเอา ID ผมไปลองเล่นเหรอวะเนี่ย เล่นก่อนกูได้ไงวะเนี่ย มา รูปแบบเกม เหมือน Sweet Bonanza แน่เลยนะ ผมว่าใช่เอ้ยไม่ใช่เหมือน Sweet ดิ มันจะเหมือนเกม มี scatter ตรงนี้เลยนะ เหมือน Gate of Olympus อะไรงี้ป่ะผมว่าน่าจะใช่นะ ขอลองปั่น bet เล่นดีกว่านะฮะ bet 10 บาทนะฮะเอ้ยไหนๆมีตัง 4,000 นะ bet 40 ไปโอ้ ตังเหลือๆว่าตังเหลือๆว่าคนมันมีตังนะฮะนี่เป็นไง100 บาทนะฮะ bet 40 กันไปเลยนะเผื่อจะแตกนอกนะครับผมนะ อ๋อมีตัวคูณมาลงท้าย ถ้าตัวคูณโผล่มา แล้วยังไงอะ ตัวคูณโผล่มาเยอะแล้วถ้าจ่ายอ๋อถ้าจ่ายก็จะเอาตัวคูณนั้นมาคูณ อ๋ออย่างนี้นี่เองนะแต่ถ้าอยู่ใน free game น่าจะคูณค้างเลยหรือเปล่า ไม่รู้ว่ะ เดี๋ยวลองปั่นกันก่อนดีกว่านะเพื่อนๆผมก็ไม่เคยเล่นนะเกมเนี้ย แต่มันเท่ตรงตัวคูณเนี่ยแหละตัวคูณโผล่มาเนี่ยถ้าตัวคูณโผล่มาแล้วจ่าย scatter ใช้3ตัวเองมั้ง เฮ้ยแต่รูปแบบเกมนี้น่าจะ4นะ อ่ะ โอ้โหไหลกันไปเรื่อยๆครับตอนนี้ คูณ2มา ไม่จ่ายต่อถ้าจ่ายต่อก็จะคูณ2เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วมีตัวคูณมาข้างหลังนะฮะแต่ต้องจ่ายต่อเนื่องนะฮะ ต้องจ่ายให้ถึงรอบการคูณนะครับผมถ้าไม่ถึงรอบการคูณมันจะไม่ทำงานนะ มายังไง ขอซื้อสัก 2,000 ดีกว่า ขอซื้อ 2,000 นะอยู่เบ็ด20 บาทนะเอาเด้มาเด้ผมอยากจะรู้เหมือนกันมันจะเป็นยังไงนะฮะ3ตัวจริงด้วยนะ scatter 3ตัวแปลว่า scatter 3ตัวนี่หาน่าจะง่ายนะ เฮ้ยแต่มีคนเล่นไปก่อนหน้าผมแล้วเอา มันจะแตกไหมเนี่ย รอดูกันครับว่าน่าจะแตกอยู่นะ ตัวคูณจะค้างเลยหรือเปล่าเนี่ยผมต้องมารอลุ้นนะผมว่าน่าจะค้างนะเอ้ยตัวคูณมันค้างเลยว่ะ เฮ้ยถ้ามันเข้ารายจ่ายตัวคูณมันทำงานเลยโอ้ยตัวคูณมันค้างไว้ด้วย วิ่งงี้แจมงี้แจมถ้าแบบตัวคูณมาเรื่อยๆอย่างงี้บันเทิงบันเทิง บันเทิงแน่ถ้ามันจ่ายนะไอ้ที่มันออกมาเยอะๆเนี่ยถ้าเข้ารายจ่ายนะโอ้โหบันเทิงทู แต่ต้องรอลุ้นแหละ ต้องรอลุ้นแหละถ้ามันจ่ายเต็มดอกนี่คือ แดกหนักๆกันไปเลยนะเพื่อนๆนี่อะคูณ20ไปก่อน ไปยัง ดอกนี้แน่นๆดอกนี้แน่นๆ450แต่กูซื้อที่ 2,000 นะ ซื้อที่ 2,000 นะเพื่อนๆ โอ้โห scatter ลงมาขวางอะลงมาขวางช่องอะ840 บาท ผมก็ไม่ได้กำไรอยู่ดีนะ เหมือนจะกำไรแต่ก็ไม่ได้กำไรนะอันเนี้ย 1,300 เอากำไร200ว่ะ กำไร300ว่ะเฮ้ย เอาป่ะเฮ้ย อะไรวะนะ โอ้โห sensational เข้าไป กำไร600 บาทครับ ถือว่าโอไหม ผมอยากสุดอะเพื่อนๆผมขอจัด all in พอเลยนะผมอยากรู้มันเป็นยังไงนะครับผมขอแล้วกัน4 ตัวมารอบนี้12 หมุนครับมารอลุ้นกันเลยฮะกับเฮียเป็ด เอาว่ะดูดิว่าจะแตกไหมดูดิเฮียจะใจสลายไหมตอนนี้ ใจสลายไปในพริบตาหรือเปล่า เฮ้ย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 ยังไง ไหลต่อปะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหไหลว่ะไหลเยอะด้วยไหลเยอะด้วยจังหวะนี้เฮ้ยไหลไหลเลยโอ้โหมา ต่อเนื่องเปล่า รางวัล nice ไปก่อนเลย 1,000 แรกผมมาแล้ว 1,000 แรกผมมาแล้วนะครับ แปลว่าต้องจ่ายเรื่อยๆจ่ายเรื่อยๆอย่างนี้ก็มีโอกาสที่จะ ตัวคูณไปถึง100ได้เลยเนี่ยคูณ16ผมมาแล้วเนี่ยช่องเนี้ย แค่คูณ10มาเยอะก็แบบว่าโอ้โห อลังการรามเกียรติ์ เกรียนชิบหาย นี่ตอนนี้โอ้โหช่องคูณผมอย่างเยอะ ขอให้มันเข้าใจแค่นั้นแหละ รู้เรื่องเลยอันเนี้ย โหถ้ามันจ่ายทั้งหมดนี่คือบันเทิงนั่นนะ เอาไม่จ่ายเลยอะไรวะนะ เฮ้ยจ่ายก่อน จ่ายก่อน จ่ายก่อนจ่ายก่อนจ่ายก่อนมันต้องอย่างงั้นมันต้องอย่างงั้นมันต้องจ่าย มันต้องจ่ายก่อนไม่ใช่จะแบบไม่จ่ายเลยตัวคูณมันเท่ดีนะโอ้โหดอกนี้ดอกนี้ดอกนี้ ดอกนี้ลูกอม 2,400 กำไรไปดิครับผมซุปเปอร์ไปซุปเปอร์ไปอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยดอกนี้ผมกำไรว่ะ ยังได้อยู่คูณ64ครับผมโอ้โห 2,800 โอ้โห sensational วู้ อีกแล้ว เกมใหม่พารวยครับตอนนี้ กำไรมา 4,000 นะเพื่อนๆโอ้โห สุดจัดนะฮะ นี่เป็นไงพลัง All in โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ได้กำไรมา 4,000 กว่านะ ใครอยากตามเดี๋ยวหมุดใต้คลิปเลยนะฮะมาตามกันได้นะครับผมนะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับผมนะ ก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะฮะที่กดไลค์กันเข้ามานะครับผมนะยังไงก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Make it clap.